ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลุยสาน Channel ครับมื้อนี้ มาพ้อกันแล้วกับผู้กอบครับในช่องลุยสาน Channel นะครับเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวสิมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของ การเพาะเมล็ดยางนานะครับ เมล็ดยางนานะครับ สิมีลักษณะกะสิ คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าก็แตกต่างกันเล็กน้อยเพียงแต่ว่า บางพันธุ์ก็สิเม็ดน้อยเม็ดใหญ่เนาะขึ้นอยู่กับ แหล่งพื้นที่และความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละหม่องนะครับ บางพื้นที่เนี่ยก็สิใหญ่บางพื้นที่ก็สิเม็ดน้อย นะครับ แต่ลักษณะ โดยรวมแล้วนะครับลักษณะของเมล็ดยางนานะครับก็สิมี กลีบเมล็ดนะครับนี่เป็นเปลือกมันเนี่ยครับเป็นกลีบเป็นกลีบนะครับเนาะ มีอยู่ เป็น แล้วก็ลักษณะมีเป็นปีกนะครับออกมาแยกมา2ปีกนะครับ ซึ่งแตกต่างจากยางเหียง นะครับหรือว่าสิเป็น พวก แบบก้นหอยนะครับ อันนั้นก็สิมีลักษณะที่แตกต่างกัน นะครับ โดยเมล็ดยางนานะครับ ก็สิมีลักษณะของเปลือกมีแข็ง นะครับเปลือกแข็ง นะครับแล้วก็ปีกลักษณะของปีกนะครับ หนาบางแตกต่างกันนะครับ สำหรับ เมล็ดยางนานะครับ ที่ใส่ได้หรือใส่บ่ได้ในการเพาะเมล็ด นะครับก็ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับว่าเมล็ดใดใส่ได้เมล็ดใดใส่บ่ได้เนาะ ลักษณะการ เฮาก่อนเฮาจะเพาะนะครับเฮาก็ต้องตัดปีก ออกก่อน นะครับตัดปีก สองข้างเนี่ยออกก่อนนะครับ นะครับ เฮาก็ตัดออกเลยนะครับ ตัดปีกออกนะครับ ตัดออกแล้วก็ให้มันโผล่นะครับให้ยอด นะครับให้ยอดที่มันสิแตกหากนะครับให้โผล่ นะครับมันสิง่ายในการ แตกหากนะครับนี่ครับ เวลาน้ำเข้าไปนะครับ น้ำเข้าไปมันก็สิเฮ็ดให้เปลือก นะครับเปลือกทางในนี่มันอ่อน นะครับ ก่อนสิเพาะนะครับ ก่อนสิเพาะเราก็สังเกตว่า มีแมลง หรือมีหมอดอิหยังเจาะบ่นะครับ ถ้าเกิดว่า เมล็ดที่บ่มีนะครับ ที่บ่มีแมงมีหมอดเจาะนะครับ นั่นคือเมล็ดที่มันสมบูรณ์นะครับก่อนเอาไปเพาะเฮากะตัด คลิปปลายตัวนี้ออกนะครับ หากมันจังสิแตกไว้นะครับพี่น้องเนาะ นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากนั้นเฮาจังเอาไปแช่น้ำนะครับประมาณ2 มื้อเนาะ2 มื้อ นะครับหลังจากนั้นเอาออกมา แล้วก็ไป โรยไว้นะครับ ที่เพาะ ครับเนาะ นี่นะครับ เมล็ดยางนาที่สมบูรณ์นะครับ เมล็ดยางนาที่สมบูรณ์ นะครับ สีจะใสเหลืองสิล่ะครับ เมล็ดยางนาที่สมบูรณ์ นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆครับพี่น้อง นี่เลย นะครับเมล็ดต้อง ใสสมบูรณ์นี่สินะครับ เหลืองใส นะครับ ส่วนเมล็ดที่บ่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ นี่คือเมล็ดยางนา ที่คล้ายกันแต่ว่าไม่สมบูรณ์นะครับโดยจะมีเห็นบ่ครับขี้มอดเห็นบ่ครับ แล้วก็มันจะเป็นหู้นะครับ เป็นหู้โบเลยอันนี้ใส่บ่ได้นะครับ ใส่บ่ได้ เพราะว่าทางในนี่ถูกเจาะกินเบิดแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นหู้ นะครับ โอเคนี่ เดี๋ยวสิมีอีก นะครับ อันนี้ก็ใส่บ่ได้นะครับ อันนี้ก็ใส่บ่ได้ นะครับถูกเจาะเป็นหู้เลย นะครับ ถูกเจาะเป็นหู้เลยนะครับ ลักษณะนี้ คือเพาะจังไดก็บ่สามารถ จะงอก นะครับออกมาได้ นะครับนี่ลักษณะนี้ นะครับ ดังนั้นนะครับ ทางครูกอบนะครับก็ได้ คัดแยกออกมาแล้วนะครับ ก็ ตัดปีกเรียบร้อยนะครับ ตัดปีกให้เรียบร้อยแต่ผู้ใดมีความสนใจนะครับในเรื่องของเมล็ดยางนา นะครับจำหน่ายในราคาที่ ถูกเป็นกันเองนะครับถูกเป็นกันเอง เมล็ดยางนา 100% นะครับ เดี๋ยวก็สิมีวิธีนะครับบอกว่า เพาะจังใดนะครับ งอกไว้แตกไว้เนาะ ถ้าจะให้มันแตกไว้เราก็คลิปปลายนี่ออกนะครับ โอเคเนาะครับพี่น้องเนาะ สามารถติดต่อนะครับสอบถามเข้ามาได้ในเรื่องของเมล็ดยางนานะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ090 910นะครับแล้วก็1990นะครับรวมเป็นทั้ง ID LINE พร้อมนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ090 910 1990นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID LINE พร้อม นะครับเนาะสามารถสอบถามเข้ามาได้ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของ หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อของเห็ดป่านะครับบ่ว่าสิเป็น เห็ดระโงกเห็ดเผาะเห็ดก่อเห็ดไคนะครับเห็ดตับเต่าแล้วก็เห็ดโคนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ นะครับในเบอร์ที่ให้ไว้นะครับเนาะสิมีวิธีการเพาะปลูกนะครับให้ นะครับแล้วก็รีวิวต่างๆอยู่ในช่องลูกอีสาน Channel นะครับก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะครับ แล้วก็กล้าพันธุ์ยางนานะครับผู้ใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ ทั้งเมล็ดทั้งกล้าพันธุ์นะครับ ลองติดต่อสอบถามมาเบิ่งเนาะครับเนาะ โดยตรงกับครูกอบเลย นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้อง ลาไปก่อนนะครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ในเด้อ ครับ ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ